ทุเรียนผมค่อนข้างจะแคะแกนนะครับ แล้วมันออกดอกได้ดี แต่ต้นไหนที่มันงามมากสำหรับมูซังคิงครับ มันไม่ออกดอกครับ แม้จะเป็นทุเรียนที่ปลูกในรุ่นเดียวกันก็ตาม แต่ต้นไหนที่มีน้ำสองหัว หรือมีการดูแลเป็นพิเศษนะครับ สมบูรณ์ดีครับ ต้นใหญ่โตแต่กลับไม่ออกดอกนะครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ คลิปนี้จะพามาแนะนำนะครับ การทำให้ทุเรียนมูซันคิงนะครับ ออกดอกได้ง่ายนะครับ ว่าต้องทำอย่างไรนะครับ ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นทุเรียนมูซันคิงอายุสี่ปีครึ่งนะครับ การที่ทำจะให้เขาออกดอกได้ง่ายนะครับ ถ้าเทียบกับพันธุ์หมอนทองนะครับ เอาหมอนทองยืนเป็นตัวตั้งนะครับ คือปุ๋ย เวลาเรา เลี้ยงเขาเวลาเราปลูกเขาเนี่ย ต่อรอบเดือนต่อรอบปีนะครับ เราจะให้น้อยกว่าหมอน น้ำก็ให้น้อยกว่าหมอนนะครับ อันนี้ก็คือมันเป็นจากการที่ผมปฏิบัติจริงนะครับ ถามว่าทำไมถึงน้อย ก็คือสปริงเกอร์เนี่ยเวลาเราเปิดน้ำนะครับ บางทีเราให้แค่ต้นละหนึ่งหัว หรือสองหัว แต่เราเปิดน้ำให้น้อยกว่าพันหมอนทอง ถ้าเราเอาหมอนทองเป็นตัวตั้งให้เราเทียบแบบนี้นะครับ ปุ๋ยที่ใส่นะครับ ผมใส่ปีหนึ่งมูซันคิงใส่ประมาณสามครั้งสี่ครั้ง แต่หมอนทองเนี่ยใส่ประมาณห้าหกครั้งนะครับ ก็คือใส่น้อยกว่า การ ฉีดพ่นสารทางใบ อันนี้ทำดอกต้องใช้สารนะครับมูซันคิง ผมใช้สามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร แล้วก็ ฉีดปุ๋ยทางใบประมาณสองรอบไม่เกินสามรอบนะครับ สะสมอาหารเป็นตัวหน้าต่ำหลังสูงนะครับ ก็ฉีดอยู่ประมาณนี้นะครับผมสังเกตดูนะครับ ทุเรียนผมค่อนข้างจะแคะแกนนะครับ แล้วมันออกดอกได้ดี แต่ต้นไหนที่มันงามมากสำหรับมูซันคิงครับ มันไม่ออกดอกครับ แม้จะเป็นทุเรียนที่ปลูกในรุ่นเดียวกันก็ตาม อย่างเช่น เวลาปลูกมาแล้วเจอน้ำสองหัว หรือน้ำเยอะเกินไปเราเปิดนะครับ มันจะไม่ค่อยออกดอก แต่ถ้าเราปล่อยมันใบ ร่วงหล่นแบบนี้นะครับ อันนี้คือธรรมชาติเลยนะครับ ไม่เคยกวาดใบ ไม่เคยทำอะไรกับมันเลย ปุ๋ยแปดยี่สี่ก็หวานๆไป เอาน้ำเปิดสปริงเกอร์รดปุ๋ยก็ไม่ได้ละลายทั้งหมดนะครับ ก็ละลายไปแค่บางส่วน แต่กลับออกได้ดี ผิดกันกับบางต้นที่เราตั้งใจทำนะครับหว่านปุ๋ยรอบ ต้นไหนสปริงเกอร์น้ำไม่โดน เราอยากให้มันติดดี อยากให้มันงาม อยากให้มันออกดอก เราเอาสายไปช่วยรดมันเยอะ มันกลับเป็นใบอ่อนนะครับ มันตอบสนองต่อการแตกใบอ่อนง่ายง่ายมาก ทีนี้เราก็เลยมาเปรียบเทียบดูกับพันหมอนทอง ก็เลยสรุปได้ว่าถ้ามันแกนหรือ จะไม่เรียกว่าแกนอ่ะเหมือนกับว่าให้มันเจริญเติบโตช้าหน่อย ให้มันมีความแข็งแกร่งมาก มันจะออกได้ง่ายกว่าที่มีความอวบและก็ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ผิดกับหมอนนะครับ หมอนยิ่งโตยิ่งออกดอกง่ายนะครับ อย่างนี้นะครับ หมอน อันนี้แค่สามปีครึ่งนะครับเนี่ยลำต้นแตกเป็นแบบนี้เลยครับลายเลย ครับ ยิ่งโตยิ่งสมบูรณ์ยิ่งออกได้ง่ายนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งครับหมอนทองที่ออกง่ายๆเป็นทุเรียนที่เพิ่งสอนเป็นปีแรกทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็เพิ่งเริ่มเป็นนะครับ ข้างบนก็เริ่มออกดอกนะครับเพราะว่าปีนี้อากาศเย็นหลายรอบนะครับก็จะออกไม่ค่อยพร้อมกันอันนี้ก็ปลูกพร้อมกันนะครับเป็นหมอนเสริมรากนะครับปลูกมาระยะสามปีสามน่าจะสามปียังไม่เต็มดี ก็ต้นใหญ่โตนะครับ เดี๋ยวมาดูมูซันคิงที่แกนๆนะครับเดี๋ยวจะพามาชมนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าน้ำหัวเดียวยังไงนะครับนี่นะครับหนึ่งต้นนะครับทั้งปีนะครับ ได้กินสปริงเกอร์เนี่ยหัวเดียวครับวงน้ำตัวนี้ไม่เกินสามเมตรนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเขาได้กินแบบนี้มาตลอดนะครับเขาก็จะต้นไม่ใหญ่มากแต่เขาออกดอกได้นะครับเนี่ย แต่ต้นไหนที่มีน้ำสองหัวหรือมีการดูแลเป็นพิเศษนะครับสมบูรณ์ดีครับต้นใหญ่โตแต่กลับไม่ออกดอกนะครับอันนี้ก็ลองให้เพื่อนๆนะครับที่มีพันธุ์นี้ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับดีกว่าท่านจะไปฟันทิ้งนะครับหรืออาจจะมีข้ออื่นที่เปรียบเทียบว่าจะใช้เวลานานลงทุนเยอะอะไรก็ลองไปเปรียบเทียบกันเอาดูนะครับความคุ้มค่าแต่รสชาติอร่อยแน่นอนครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ